เขาบอกว่าให้ z เป็นจำนวนเต็ม อันนี้คือสิ่งที่น้องต้องทำความเข้าใจใหม่ ว่า ไอ้คำว่า i ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย เขาไม่ได้ใช้แล้ว หลังจากเนี้ยน้องจะไม่เจอคำว่า i เป็นจำนวนเต็มแล้ว น้องจะเจอคำว่า z เป็นจำนวนเต็ม ทีนี้เดี๋ยวก่อนเข้าโจทย์เนี่ย พี่เกริ่นสูตรให้ฟังก่อน อ่า พี่เกริ่นสูตรให้ฟังก่อนว่าไอ้สูตรที่หกค่าสัมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไง ที่ออกแพทหนึ่งปีหกสามแล้วก็สามัญปีหกสี่อ่า เดี๋ยวดูกันก่อนนะ ดูกันก่อน ทีนี้เนี่ย อ่า สูตรเขาบอกว่า ถ้าน้องเจอ f สี่เหลี่ยม อ่าพี่มองเป็นสี่เหลี่ยมนะ ไอ้ด้านซ้ายเป็น f สี่เหลี่ยม แล้วด้านขวา ได้สี่เหลี่ยม ให้น้องอ้างเลยว่าไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าด้านซ้ายเป็น f สี่เหลี่ยม แล้วด้านขวาเป็นลบสี่เหลี่ยมเนี่ย ให้น้องอ้างเลยว่าสี่เหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ให้น้องจดจำไปเลย อันนี้คือสูตรที่หก อันนี้คือสูตรที่หก แล้วแพทหนึ่งกับสามัญออกสูตรสองไหนๆออกแบบที่สอง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงอ่ะอันนี้จะจดจำไว้นะ สูตรหกจดจำไว้นะ ทีนี้ลุยเลย ก็ คำว่า z เป็นจำนวนเต็มพี่บอกแล้วอ่ะเขาบอกว่าผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซตนี้ ก็ เขาต้องการเอาสมาชิกมามาบวกกัน เขาถามผลบวกเนาะต้องเอาผลบวกของสมาชิก เอาสมาชิกเนี่ยมาบวกกัน ซึ่งไอ้เจ้าเซตที่โจทย์ให้ เขาเรียกมันว่าเซตแบบบอกเงื่อนไข เป็นยังไงเซตแบบบอกเงื่อนไข เช่น อย่างเงี้ยเป็นสี่เหลี่ยมอ่าสมมตินะเซตแบบบอกเงื่อนไขเป็นสี่เหลี่ยมขีดขั้นสามเหลี่ยม คนคนแรกเนี่ย คือสมาชิก แล้วคนด้านหลังคือเงื่อนไขของสมาชิก ว่าถ้าน้องอยากหาเงื่อนอ่ะถ้าน้องอยากหาสมาชิกเนี่ย มันจะหาจากเงื่อนไขนะ แสดงว่าคนคนนี้ คือสาอะไร สมาชิก คนคนนี้คือสมาชิก แสดงว่าไอ้ x เนี่ยคือสมาชิก แต่ x ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ อ่า x ต้อง ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ แสดงว่าไอ้ x นี่คือสมาชิก น้องต้องไปหาค่า x มาก่อน จากคนคนนี้เขาเรียกว่าเงื่อนไข งั้น พี่จะเริ่มจากไอ้คนที่เป็นเงื่อนไข ฟังกันนะ พี่จะเริ่มจากคนที่เป็นเงื่อนไข ไอ้นี่เป็นสามัญปีหกสี่ เขาบอกว่า f f x ลบหนึ่งส่วน x บวกสาม เท่ากับ เอ่อหนึ่งลบ x ส่วน x บวกสาม ทีนี้น้องอาจจะมองว่าพี่ แล้ว แล้วมันไปตรงกับไอ้ไอ้สองสูตรนี้ยังไงวะพี่ ไอ้สูตรที่หกที่พี่ว่าเนี่ย ก็น้องต้องสังเกตว่า ไอ้ด้านล่างตัวส่วนเหมือนกันแล้ว แต่ไอ้ด้านบนยังไม่เหมือน มันแค่สลับเครื่องหมาย ถ้าน้องจะทำให้ด้านบนมันเหมือนนะ คนคนนี้ น้องจะต้องดึงลบออกมา พอน้องดึงลบออกมาเนี่ย จากลบ x จะกลายเป็นบวก x จากบวกหนึ่งจะกลายเป็นลบหนึ่งมันจะกลับเครื่องหมายหมดเลย อ้าวแล้วพี่ดึงลบออกมาทำไมเพื่อให้ไอ้คนคนนี้มันเหมือนกันในแอป อ่าเพื่อให้คนคนนี้เหมือนกันในแอปทีนี้คนนี้คือในแอป เสร็จแล้วพอมันเหมือนกันแล้วมองไงต่ออ้าว คนนี้ไงคนนี้คือสี่เหลี่ยม แสดงว่าคนนี้คือลบสี่เหลี่ยม มันก็เลยไปตรงกับสูตรที่หกแต่เป็นรูปแบบที่สองเขาบอกว่าถ้ามันเป็นแอปสี่เหลี่ยมนะ แล้วเท่ากับลบสี่เหลี่ยม นี่ไงแอปสี่เหลี่ยมเท่ากับลบสี่เหลี่ยมน้องอ้างเลยว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ย ต้องน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือ x ลบหนึ่งส่วน x บวกสามน้องก็อ้างเลยว่ามันต้องน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ แล้วน้องก็เอาไอ้คนคนนี้ไปวาดลงเส้นจำนวน ไอเนี่ยวาดได้เลยเป็นอสมการเนาะแล้วก็มันเป็นอ่ามันเป็น x กำลังหนึ่งแล้ววาดได้เลยก็ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์จับด้านบนคนนี้เท่ากับศูนย์ x จะได้หนึ่ง แล้วด้านล่าง x บวกสามเท่ากับศูนย์ x จะได้ลบสามก็จะมีลบสามกับบวกหนึ่งแต่ถ้าน้องจำได้ตัวส่วนต้องโป่งเสมอห้ามเอาลบสามเพราะว่าไม่งั้นส่วนจะเป็นศูนย์จะหาค่าไม่ได้ ไอ้ตรงลบสามต้องโป่งแต่ตรงหนึ่งต้องทึบ แล้วก็ใส่บวกลบบวกน้อยกว่าคือช่วงลบ แต่ไอ้ไอ้คนเนี้ยคนนี้คือช่วงคำตอบของมันแหละ แต่คนที่เขาต้องการไอ้นี่คือช่วง x ของมันนะแต่คนที่เขาต้องการเนี่ย เขาต้องการ x แหละแต่เขาไม่ได้ต้องการทุกตัวนะ เขาต้องการเฉพาะคนที่เป็นจำนวนเต็ม น้องก็ดูว่าใครว่าที่เป็นจำนวนเต็มก็ ลบสามไม่เอาถัดจากลบสามก็คือลบสองถัดจากลบสองก็เป็นลบหนึ่งถัดจากลบหนึ่งก็เป็นศูนย์ถัดจากศูนย์เป็นหนึ่งหนึ่งมันเอา แค่สี่ตัวนี้ แล้วแล้ว เขาถามผลบวกน้องก็จับสี่คนนี้มา บวกกัน ซึ่ง คนที่มันตัดกันได้ก็ลบหนึ่งกับหนึ่ง ก็เหลือแค่ลบสองกับศูนย์บวกกันตอบลบสองจบข้อนี้ตอบลบสอง เรียบร้อย ทันเนาะทันเนาะตอบลบสองเลย